พาพี่น้องมาเบิ่งพญานาคพี่น้อง พญานาคพญานาคพญานาค ขอพี่น้องเด้อ เสียงโศกเสียงลาภพี่น้อง อืม พี่น้อง องค์เบลอองค์เบลอ พี่น้องขอโชคขอลาภเด้อ พระซองปะปากพระซองพระซองปะปาก อาปากแดงจึงเพิง ได้ได้ตัวใดเนาะ ได้ตัวใดโชคมันบ่
โอ้ เจ็ดศูนย์
ยึดศูนย์
เปิดบ่ให้จักเทื่อยังวะหลายเทื่อนะ
โอ้ให้ให้
โอ้ต้องปลามันไปอยู่ไสบ่นี่น้ำมาแห้งหมดเนาะ สะโพกเขาเจ้าได้หลายเนาะ
อืม
มันลงไปถึงมองเขา
น้ำมันคือแห้งเนาะ
แห้งแล้วมันร้อนเดือนหน้า
อืม
เดือนหน้าฝนก็ตกหรอกอดเอาปลาไว้อีกสิบมื้อฝนก็ตกละบุญมันตกแล้วตกแล้วฝน
เออ อืม
ไปเลี้ยงหัววันที่สิบแปด
บ่
เลี้ยงหัวแล้วก็ได้การแล้วแหละ
อืม โอ้เขาเฮ็ดไปฮอดพุ่นเนาะ
หลาย ที่ได้ได้เนาะ ป่าหลายแต่ได้ป่า
อู้หลายดีแล้ว
น้ำบ่ได้เลิกเท่าไหร่หรอวะนี่
บ่บ่บ่เลิก
มองโยก็ได้น้อยนึง
อืม
ถ้าพูดนะจากจากถ้าวัดวัดท่าจำปาลงมา ลงมาหอดหัน หอด
ทั้งทั้งพุ่นกับวัดวัดคือกันบ่
เมื่อแล้วเพิ่นก็เฮ็ดอยู่นี่
โอ้เป็นตาคักอยู่เนาะทางพุ่นเนาะ
โอ้ทางนั้นน่ะ
เออ
หม่องคนไทยน่ะ
เออ
เน้นน่ะเป็นสีภาษากาว่าน่ะ
บอกพี่ภาษาซะบ่ เออ
อันจะรูปง่ายนี่ก็ได้การนะนี่
แม่น ติดปลาขาวเลยเคยเห็นปลาขาวหลายหลายปลาขาวเขายกขึ้นมีแต่ปลาขาว
ฮะ เขายกระบบมันนี่นะ
ฮะบ่เอออันนี้เขายกเอาเด้เฮ้ยเขาติ
เขา เขามายกระบบมัน
มีเว ยังยังมื้อนี้ยังบ่ทันมายก เขายกช่วงมาย่ำแมลง
ป่ามันรอดไปมันบ่ได้อยู่นะฮะ
อืม
เอามองดันดันไว้
มันเด้มัน กักไว้บักหลายนี่
แม่นหรือว่า
เออ กักไว้บักหลายนี่
ตักไว้ก็บ่อยู่คำมันรอดได้อยู่
อืม
บางทีก็เขาเจ้าก็ ลงไปกัน หาหยังไปเอาไม้ค้ำไว้ทางใต้หมุดลงไปไม้ค้ำไว้ให้มันเป็นปอง
อื
ก็รอดไปเนี่ย
ม
อยู่แม่ก็ นี่นะเขาเจ้าลงน้ำ
อันนี้เขาลงน้ำ
เขาเจ้าลงไปที่ยัง
อืม
น้ำเลิกเท่านั้นบ่
แค่นั้นแล้ว
งมหอยบ่
หัวคันแม่นขึ้นทีมันก็โอ้โหเลิกเลยเนาะ
เออยามน้ำน้ำเดือนแปดเดือนเก้าเดือนสิบกับพี่แล้ว
เออ ขึ้นถึง
ยามแข่งเรือน่ะพี่แล้วน้ำ
เออ ขึ้นสูงเนาะ
โคกโคก
ขึ้นถึงถึงพี่แล้ว
นั่นน่ะ น้ำน้ำมันแค่เมื่อเราท่วมมันนั่นนะท่วมมันนะ
เออท่วมอันมองนก
ท่วม มองมองนกกังแกอยู่นะ
อืม
ปลาลายด้วยปลา ปลาปลาปลาตะเพียนปลา
อันนี้ๆขึ้นแล้วนะ
ปลาโด ปลาโดใหญ่
อื
ปลาโดมันเป็นปลาน้อยเบิดปลาโด
ม เขาให้ซิดเบ็ดเลยเนาะ
นะ
ทางนี้เนาะ
เขาหอนมันว่าเขียนมันเขา
เขตมองหันเนาะ
เรียกเจ้าจะยกเลย
อืม
เจ้าดึงขึ้นในนั่นบ่อย
แม่น
แตกจ้า
โอ้เพิ่นมายามยามมื้อเช้าโอ้ยามแล้วเว้ยยามแล้ว
เขาดึงขึ้นในนั่นรถ
แม่น
เขาใส่อาหารนะ
มันเอาหัวอาหารลงเลยเนาะมันจังอยู่นะอ่าตัว
เจ้าคือโบโบเหยียบน้ำมันนี่
จัง
เหยียบบ่ได้เนาะ
บ่ได้ โอ้ ไปล่ะ อึ๊บ
บ่ได้เพราะทิพตัวหรอ
โอ้มันแผ่นหยังเนาะบัด
บ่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 มี
<laughs> โอ้บ่แม่นบ่มี
มีอยู่กับบ่หลาย
มีบ่หลายเนาะบ่ติดบ่ติด
ธรรมดามันเต้นดงแดงดงแดง
อืมช่วงนั้นเราใส่อยู่ เราเอาสะดุ้งน้อยมายกอยู่หั่นล่ะ สะดุ้งน้อยๆผู้เฒ่านะ
นะ
เรายกอยู่หม่องตีนสะพานน่ะ เราเอิ้น ยกเอาอย่าเอามีแต่ปลาขาวเด้
เขาบ่ให้บ่
บ่ฝากพุ่นเด้
ถ้าคนคือกันแล้วเขาห่างเลย
เออ บ่ ฉันเห็น
เขารักเขา
นั่นเด้ๆบักน้อยๆมาใส่เบ็ด
เขารักเขาอยู่แล้วได้อยู่แล้ว
เออ
คือเบ็ดก็ได้แหละ
อื
ปลามือ
ม
เขาเขียนป้ายอยู่จับ ปรับสองหมื่นสามหมื่นเขาก็